ตามที่ลุงหงอกบอกชีวิตคือการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ในบริบทนี้ค่ะก็ล้วนอยู่ในมิติที่เราต้องเข้ามามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งสิ่งแวดล้อมซึ่งทั้งหมดก็ล้วนเกี่ยวพันกันอยู่ในโลกใบนี้ที่กำลังหมุนอยู่ใช่ไหมคะหนูอยากให้คุณลุงช่วยเล่าให้ฟังอะค่ะว่าสำหรับลุงแล้วเมื่อเริ่มต้นปีพุทธศักราชใหม่นี้ลุงมองชีวิต แปดสิบบวกหนึ่ง ผ่านมิติทางสังคมอย่างไรบ้างคะ
คำอธิบายง่ายๆ <coughs> คำถามไม่ว่ามนุษย์ อยู่คนเดียวได้ไหมครับ เอาใครบอกว่าอยู่คนเดียวได้ <laughs> เชิญตามอัธยาศัยแต่ลุงบอกว่ามนุษย์อยู่คนเดียวไม่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อธิบาย จำลองภาพเกาะหนึ่งเกาะ ไม่มีใครอยู่เลย อยู่ๆก็มีคนคนหนึ่ง มีความร่ำรวยมากมายมหาศาล เอารถไฟมาบรรทุกเท่าไหร่ก็ไม่หมด ความร่ำรวย ลองเอาความร่ำรวยที่ว่านั้นแก้วแหวนเงินทองทั้งหมดไปอยู่ในเกาะคนเดียวสิครับ จบไหมครับชีวิต <laughs> เนี่ย ความหมายคือมนุษย์มันอยู่คนเดียวไม่ได้ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนี่เลยอ่ะเห็นไหม ก็อยู่ด้วยกันทั้งหญิงและชายต่างวัยต่างขนาด จะเป็นวัยไหนขนาดใดอยู่ด้วยกันทีนี้เมื่อเวลามนุษย์อยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กัน เรื่องอะไร เศรษฐกิจสังคมเห็นไหมฮะการศึกษา การอยู่ด้วยกันโดยระเบียบวินัยที่เรียกว่า โดยการปกครอง การปกครองการเมืองการปกครองณวันนี้การเมืองไม่ต้องพูดถึงแล้วเอาการปกครองมาพูดดีกว่าเพราะยังไงการเมืองก็ต้องล้มเหลว ทุกประเทศในโลกด้วยเพราะอะไรเพราะการเมืองนี่เป็นเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์สุจริต อย่าเถียงลุงนะ อย่าเถียงลุงนะ งั้นต่อไปจะมีแต่การปกครองมันจะเป็นรูปแบบใหม่ในการที่เลือกการปกครอง นะบอกให้เลยนะฮะ จะเป็นรูปแบบใหม่ รูปแบบไหน ใครก็ตามที่จะเสนอมาเป็นบุคคลที่อยู่ในสังคมชุมชนจะเป็นหมู่บ้านตำบลอำเภอ จะต้องมีหลักการอยู่ร่วมกัน ไม่น่าจะเกินหกประการเจ็ดประการต่อไปนี้คือ ต้องรู้จักหน้าที่สิทธิ หน้าที่กับสิทธิ ทุกคนจะต้องรู้จักคำพวกนี้ ซึ่งมี แก่กันแหลกกันระหว่างคนสองคน เธอมีหน้าที่อะไรฉันมีสิทธิอะไร ต้องเข้าใจ ต่อมาก็เสรีภาพ หน้าที่สิทธิเสรีภาพ ต่อไปก็ต้องรับผิด รับชอบ ผิดคือผิดชอบคือชอบ และตามด้วยอิสรภาพ แต่ที่สุดแล้วคืออำนาจ